สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี เช้าวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้หวยออก วันนี้ผมมีแนวทางการเสี่ยงโชค จาก ปู่สำนักสงฆ์อำไพวัลย์ หรือว่าวัดสว่างธรรมดานนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันสำหรับวันนี้นะครับ ปู่สำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะครับ ท่านได้เขียน ตัวเลขเป็นแนวทางเป็นปริศนาโชค มาให้พวกเรา ได้นำไปเสี่ยงโชคกัน มีเลข3ตัวอยู่2ชุดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เลข2ตัวอยู่อีก2ชุด เลข3ตัวชุดแรกนะครับเป็นเลข791ส่วนชุดที่2นะครับเป็น796ส่วนเลข2ตัวนะครับก็มีอยู่2ชุดเช่นกันนะครับมีเลข95กับเลข15นะครับ ท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปตัดสลับกันดูขึ้นบนลงล่างนะครับ สำหรับวัดสว่างธรรมดานนะครับก็เคยให้โชค แบบชัดๆมาแล้วหลายๆงวดนะครับ สำหรับงวดนี้จะเข้าไม่เข้าอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีถูกเลขถูกหวยกันทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของนันบ้านโนนไว้ด้วยนะครับ รอติดตามชมคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในคลิปต่อไป ผมจะหาแนวทางการเสี่ยงโชคมาฝากท่านผู้ชม เอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันในทุกๆงวดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ